เอาหยังไปก่อน
มาเบิ่งวิถีชีวิตของ
เที่ยงจะบ่ได้หลาย
ผู้ที่เลี้ยงสัตว์พี่น้อง หน้าฝนก็เป็นลักษณะนี้ละยากลำบากในจักหน่อย เพิ่นสิขนหญ้าเด้บาดที่นี่ ขนหญ้าไปฟังพุ่นเอาไปให้ควายเพิ่น โอ้เพิ่นเลี้ยงควายหลายหลายเด้พี่น้อง
กล้วยดอนก็มี
ควายดอนก็มีเพิ่นบอกว่านั่นนั่นเจ้าของเพิ่น นั่นนั่นเพิ่นกำลังกิ้งเฟียงโอ้ฟางฟางโอ้ยอันเดียวกันนั่นล่ะลงไปแล้วเพิ่นจะขึ้นเรือได้บาดนี้พี่น้องนี่แหละ มันยากลำบากอีหลีการเลี้ยงสัตว์หน้าฝนมันบ่คือหน้าแล้ง ผู้ขาเอาวิธีการการที่จะขนซึ่งหญ้าขนขนเฟียง ไปให้ควายเพิ่นกินให้ได้เบิ่งวิถีชีวิต
อืม
ชาวนาชาวไร่เลี้ยงสัตว์นำพร้อมพุ่นล่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นบอกว่า เอาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้องสบายสบายบรรยากาศ
ไปเห็นได้จักล้านวิวเด้อ
โอ้ เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่งโดนๆเบิ่งยาวๆ
ครับ
อืมสำหรับพ่อพี่น้องผู้ที่เขามาชม เขามาเบิ่งบ่ว่าจะเป็นผู้ติดตามผู้ไม่ติดตามเด้อมาเบิ่งคลิปของผู้ขาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย เฮ็ดอันใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกแนวก็แล้วกัน
ไปดิบ่นี่ไปดิบ่นี่
เอาเพิ่นสิไปแล้วอันเที่ยวนี้เพิ่นเอาเฟี้ยง เดี๋ยวเที่ยวต่อไปพุ่นละเพิ่นจังเสียวหญ้า
แต่แม่งก็ต้องแบบหญ้านั่นครับ
อ่ะให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ พุ่น ว่าสิเอาซ้ำนี่บาทที่นี่เอาเพิ่นก็แล่นจันไปดีแท้บาทที่นี่เดี๋ยวได้ให้เบิ่งยาวๆอีกจักหน่อยนึงบาทที่นี่
เยี่ยมนี่งาถ้าเบิ่งงา
อืม
มาบัดนี้บาด
เบิ่งสียาวๆในจักหน่อยก็ได้ดอกผู้ขาว่าสิให้เบิ่งน้อยๆแต่ว่าประทับใจไหมเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นมีความสุข
หน้าตา
นี่ล่ะการเฮ็ดการเฮ็ดงานถ้ามีความสุขแล้วมันจะม่วนมันจะเพลิดเพลินเออบ่ต้องคิด
มือแรงขอหยาดจากเพลงนี้มือแรงเด้อ
อีหยังมากมาย อันใดก็ครับ
หยาดน้ำผ้าเลย
อย่านะว่าอะไรผมเข้ารายการเที่ยงไปหาบ่ายสองไหมครับ
ว่าส่งแรงไหม
ช่วงแรกผมบ่ได้เข้าครับ
เอาผมว่าเคยได้ฟังอยู่ดิ
<laughs> บ่มีหรอกครับผมเข้ารายการเที่ยงฮอดบ่ายสองซุมื้อครับกับรายการอีสานพาเพลิน
เอออีสานมาเพื่อนหลังมัน
ครับ
ไปนี่ป่ะเนี่ย
มาบาทที่นี่มาแล้วครับบ้วนละจวด เบ้ยบาทที่นี่
แต่เบิ่งวิธีกิ่งหญ้าขึ้นมาในห้องเพิ่น
เบิ่งเบิ่งวิธีกิ้งหญ้าพี่น้องบาทที่นี่อ่ะเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนวิดีโอมันสิยาวมาเบิ่งวิธีการกิ้งหญ้าพี่น้องบาทที่นี่วิธีการกิ้งหญ้าใส่เหี้ยใส่เรือใส่เรือโอ้ยผู้ขาก็ตกแต่ภาษาไทยนี่ล่ะ ถ้าเป็นภาษาอีสานคล่องอยู่ผู้ขาก็เลย อาจจะถือซาซาเด้อในเรื่องของคำเว้าคำจาบางครั้งบางที่ผิดตกผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับเบิง เอาบาทที่นี่อีกก้อนหนึงแล้วพี่น้องนั่นโอ้สัวสิได้ให้สัตว์เลี้ยงเพิ่นกินมันยากลำบากอยู่เด้พี่น้องนั่นเห็นบ่มันยากอยู่เด้บาทที่นี่มันบ่แม่น
ใจนี่นี่เห็น
มันมันบ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆเด้ผู้มาซื้อน่ะนะซื้อราคาสีสูงๆแน่เพิ่นบอกว่า เป็นลักษณะแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อเวลาเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องดูแลมัน การเฮ็ดสุกทิ้งทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างทุกแนวแต่เราเอาใจใส่
มา
มันกะอ้วนกับพี่โดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์เฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันเราต้องเอาใจใส่อ่ะเบิ่งบาดที่นี่เพิ่นสิยู่ไปบาดที่นี่กำลังอวยหัวเรือหนึ่งสองสามวิธีการเอาหญ้าเอาเฟี้ยงเอาฟางข้ามฟากเป็นลักษณะแบบนี้แหละเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้ซ้ำนี่ละบ๊ายบายสวัสดีครับ